ปลาเราก็ซื้อแบบที่เขาหั่นปลาหิมะนี่เขาหั่นเสร็จจะเอาแบบที่ไม่มีกระดูกตรงกลางหรือเอาแบบที่มีกระดูกตรงกลางแบบนี้ก็แล้วแต่เลือกได้เลยนะครับ ง่ายครับปิดฝาก่อนเราปิดฝาแบบนี้เนี่ยความชื้นความร้อนทำให้หนังรอบข้างเขาสุกไปด้วยนะครับ เฮ้โอเคเริ่มเหลืองแล้วนะครับเอาละน้ำปลาหวานครับปิดไฟเรียบร้อยแล้วก็มีข้าวคั่วปิดไฟแล้วนะครับพริกป่นครับ น้ำปลาหวานพริกป่นเรา สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับยอดเชฟไทยครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ 10 โมงเช้า YouTube กับ Facebook แบบนี้นะครับเรียกว่ามีเมนูดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมตลอดแล้วครับวันนี้ก็ อีกหนึ่งเมนูที่เด็ดๆเหมือนกันครับปลาหิมะทอดข้าวคั่วน้ำปลาหวานครับ น้ำปลาหวานเนี่ยท่านผู้ชม ตามไปดูในรายการนะครับ ยอดเชฟไทยมีสัดส่วนเรียบร้อยลงตัวแล้วหาดูได้เลยนะครับ น้ำปลาหวาน มีน้ำยำด้วยท่านผู้ชมครับน้ำยำก็มีแล้วตามไปดูเลยครับในยอดเชฟไทยมีหมดเลยครับ นะครับแล้วก็มีปลาหิมะมีสลัดผมก็จะมีข้าวคั่วมีพริกป่นนะครับแล้วก็มีใบมะกรูดแล้วมีพริกทอด ง่ายๆเลยครับ เราก็จะใช้น้ำมันสุขภาพของเราครับ น้ำมันเมล็ดคาเมเลียครับนี่ ก่อนอื่นเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนครับติดตามกับรายการยอดเชฟไทยกันนะครับที่จะให้ท่านผู้ชมมีความรู้ตลอดทั้งเดือนเรียกว่าทุกๆสัปดาห์ของเดือนเนี่ยมีตลอดเลยเสาร์อาทิตย์ติดตามได้เลย ปลา เราก็ซื้อแบบที่เขาหั่นปลาหิมะนี่เขาหั่นเสร็จจะเอาแบบที่ไม่มีกระดูกตรงกลางหรือเอาแบบที่มีกระดูกตรงกลางแบบนี้ก็แล้วแต่เลือกได้เลยนะครับแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยกระดูกตรงกลางพร้อมหนังเนี่ยเราก็มีไว้ให้เนื้อเขายึดนะครับไม่ให้มันแตกออกเราทอดก็จะง่ายต่อการพลิกการกลับนะครับก็เก็บเอาไว้ แล้วผมจะทอดในนี่ครับ กระทะที่เขาเรียกว่าอะไรตั้งกระทะให้ร้อนก่อนแล้วค่อยใส่น้ำมันนะครับขอให้ร้อนก่อนแล้วกัน เพื่อจะได้ไม่ติดกระทะมากจริงๆก็ไม่ค่อยติดแล้วกระทะนี้ครับเพราะหนังจะอยู่ข้างๆนะผมเอาหนังปลาไว้ข้างๆโอเคเช็ดน้ำแล้วเรียบร้อยรอกระทะครับน้ำมันเมล็ดคาเมเลียครับ โอเคนี่ครับนี่เลย เดี๋ยว เสร็จแล้วท่านผู้ชมครับวิธีเราดูปลาเนี่ย ปลาเนื่องจากปลาหิมะเป็นปลา frozen เป็น black cod นะครับจากนอร์เวย์ ยังไงก็แข็งเป๊กมาเลยแต่ frozen ของเขาเนี่ยเขาเรียก shock frozen ที่แข็งในเวลาที่จำกัดที่สุดในลบอุณหภูมิที่มากที่สุดนะครับแล้วคุณภาพของเนื้อปลาก็จะเรียกว่ายังคงสภาพได้ดีอยู่เลือกชิ้นเนื้อขาวนะครับเนื้อขาวๆหน่อยถ้าเนื้ออมเหลืองมากเนี่ยก็จะเป็นปลาเก่าไปคือตัดไว้นานแช่ในตู้แค่แช่แข็งนานแต่ส่วนมากแล้วปลานี้คือซื้อเมื่อไหร่ก็สดมันเพราะเขาไม่มีวางขายแบบนิ่มๆมีวางขายแบบแข็งๆนะครับเราก็มา defrost ก่อนจนเขานิ่มแล้วค่อยมาทำอาหารกัน ไม่ว่าจะเป็นนึ่งเป็นทอดต้องนิ่มก่อนทั้งหมดนะครับ แต่นี้ไปซื้อมาก็จะเป็นแบบท่อนๆแบบนี้ เพราะผมอย่างที่บอกครับ ผมไม่อยากได้เอาแต่เนื้อ เพราะว่าอยากได้ให้หนังหุ้มเนื้อข้างในเป็นกระดูกจะได้ control ง่ายท่านผู้ชมเราซื้อตามซื้อแบบนี้ก็จะ control ง่ายครับ เป็นชิ้นเนื้อเนี่ยเดี๋ยวบางทีเราทอดแล้วมันจะแตกเอาละเราน่าจะร้อนแล้วกระทะควันขึ้นแล้วครับ นี่น้ำมันเรา กลิ้งกลิ้งแล้ว ผมก็จะใส่ปลาลงไปครับเอาน้ำมันไปฝั่งหน้าหน่อยก็แล้วกัน เดี๋ยวใส่แล้วโดนมือ แล้วก็ ง่ายครับ ปิดฝาก่อน เราปิดฝาแบบนี้เนี่ย ผมอยากจะให้ ความชื้นความร้อนทำให้หนังรอบข้างเขาสุกไปด้วยนะครับ กับผิวด้านบนก็สุกไปด้วยนั้นเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อน จนกว่าชิ้นปลาเรามีหนังที่สุกแล้ว แล้วก็เนื้อออกค่อนข้างเหลือง ผมก็จะพลิกข้างๆลงเอาหนังทอดทีนี้นะครับ เพราะเดี๋ยวเราพอหมดกระเด็นแล้วเราก็จะเปิดให้เขาคลายความชื้นออกมาจากกระทะ เพื่อที่จะให้หนังกรอบเนื้อเหลืองครับคำว่า defrost นะท่านผู้ชมนะครับ defrost ของเราเนี่ยก็คือ การที่อยู่ในลบเกิน 18 องศา ลบ 18 องศา เกินไปแล้วมันก็จะแข็งนะครับ พอแข็งปุ๊บเนี่ย เวลา defrost ต้องเอามาจากลบที่มากกว่าลบ 18 ให้มาอยู่ที่ 4 องศา ห้ามมากกว่าใน room temperature แบบนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่า ข้อกำหนดเขาคือของมันจะเสียง่าย อุณหภูมิมันอยู่ข้างนอกเนี่ย อย่างที่เคยบอกท่านผู้ชมอยู่เรื่อยๆว่า อุณหภูมิที่จะเสียเนี่ย 4 องศาถึง 63 องศาเนี่ย นี่เป็น dangerous zone เรียก dangerous zone ที่แบคทีเรียสามารถโต 1 เป็น 2 2 เป็น 4 4 เป็น 8 นี้ตลอด แต่ถ้าเมื่อไหร่ต่ำจาก 4 องศาลงไปหรือสูงกว่า 63 ขึ้นไป 63 C นะ อันนั้นอยู่ที่โซนที่พอรับได้ที่เขาไม่ขยายตัว แต่ถ้า defrost ต้อง defrost อยู่ที่ 4 องศานะ มันจะได้ไม่มีเชื้อแบคทีเรียอยู่ร้อยคงร้อยอย่างนั้นดีกว่า แต่ถ้าอุณหภูมิมากกว่า 4 ถึง 63 มันไม่อยู่ร้อยอ่ะ มันอยู่ร้อยมันจะเพิ่มเป็น 110 120 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ก็อันนั้นคือ defrost ครับ โอเค เราพลิกหน่อยครับ นี่ เฮ้โอเค เริ่มเหลืองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทอดอย่างนี้อีกสักรอบหนึ่งครับ นี่ ไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆ เดี๋ยวจะทอดเอาหนังลงไปด้วย โดนน้ำมันด้วย
Deep fry เลยมันจะแตกต่าง
ดีฟรายก็จะกรอบเลย แต่ว่ามันก็จะหายหมด มันหายหมด แต่เดี๋ยวทอดให้หนังกรอบๆนิดนึงเมื่อกี้ปิดอะความชื้นมันอยู่หนังก็ไม่กรอบแต่เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวหนังมันก็จะเริ่มกรอบ ไอ้หนาเนี่ยจะไม่กรอบต้องตะแคงให้มัน โอเคเราเอาเหลืองประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็เรียกว่า ได้ทั้งความหอม ของเนื้อปลาแต่มันเนี่ยเราไม่ทิ้งไปไหนนะครับ ปล่อยไว้มันหมายความว่าน้ำมันนะครับไม่ทิ้งไปไหน ผมก็จะ ปิดไฟ ผมรอให้น้ำมันเขาเบาลงไปนิดนึง เบาในที่นี้คือเบาความร้อนนะเดี๋ยวอันนี้เราไหม้หมด ปลาเราไหม้หมด โอเค เอาละ น้ำปลาหวานครับ เสร็จแล้วก็มีข้าวคั่วปิดไฟแล้วนะครับปิดไฟเรียบร้อยแล้ว พริกป่นครับ จานเรามาแล้วครับ น้ำปลาหวานพริกป่นเรา ทอด3ชิ้นแต่เสิร์ฟ2ชิ้นได้ไหมได้ อีกชิ้นหนึ่งไว้หลังบ้าน สลัดวางไปเลย ครับพริกแห้ง แล้วก็ใบมะกรูดครับน้ำยำนะครับ221ผมใส่น้ำมันเมล็ดคาเมเลียลงไปในนี้ เพื่อให้เขาเกาะเงากับสลัดแล้วก็จะมีประโยชน์ทีนี้ ใส่น้ำมันลงไปแล้วในนี้นะครับเหมือน dressing ของเราครับแล้วก็ใส่ลงไปใน สลัดผักเราอย่างนี้ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับปลาหิมะทอดข้าวคั่วน้ำปลาหวานครับเดี๋ยวมาชิมกันครับสักครู่ครับ ท่านผู้ชมครับทอดออกมาแล้วกลิ่นหอมมากตอนที่เราผัดกับน้ำมันเนี่ยกลิ่นมันจะหอมจริงๆเพราะน้ำปลาน้ำมันเนี่ยหอมแต่ยังไงต้องชิมครับปลาหิมะ เสร็จแล้วใบมะกรูดสักหนึ่งใบ ครบ3รสท่านผู้ชมครับเค็มเปรี้ยวหวาน ในตัวน้ำปลาหวานนี่ครบ3รสเลยแล้วได้ความหอมจากข้าวคั่วได้ความหอมจากที่เราทอดโดยใช้น้ำมันเมล็ดคาเมเลียพร้อมกับตัวน้ำมันปลาของเขาเองที่ออกมาทำให้กลิ่นเขาเป็นเอกลักษณ์หอมมากๆเสิร์ฟเคียงกับใบมะกรูดแล้วก็ผักสลัดสดนี่โอ้โหสลัดสดเราใช้น้ำยำ221ของเราเข้าไปลองทำท่านผู้ชมครับ ถ้าปลาหิมะมันแพงมากๆก็เปลี่ยนเป็นกระพงก็ได้ท่านผู้ชมครับกระพงทั้งตัวบ้างให้ดีเลยแล้วทอดน้ำมันลึกๆเป็น deep fry deep fry คือน้ำมันเยอะ deep ก็คือลึกนะครับน้ำมันทอดลึกๆทอดให้กรอบเลยแล้วก็เอาน้ำปลาหวานผัดกับน้ำมัน แล้วก็ตัวปลาที่ร้อนๆเนี่ยโรยข้าวคั่วพริกป่นแล้วก็เอาน้ำปลาหวานราดลงไปทำแบบนี้ได้เลยครับโอ้อร่อยแน่ท่านผู้ชมครับแล้วนอกจากปลากระพงขาวแล้วเนี่ยปลามันๆที่มีไขมันก็คือปลาแซลมอน ก็ได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับหั่นแว่นๆแบบนี้ วิธีการทอดเหมือนกันหมดเลยนะครับเอาแบบนั้นนะครับลองดูครับท่านผู้ชมครับเป็นเมนูสุขภาพซึ่งได้ความเป็นไทย 100% กับรายการยอดเชฟไทยท่านผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันนะครับเราจะได้มาพบกันทุกอาทิตย์วันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ 10 โมงเช้ายอดเชฟไทยทาง YouTube และก็ Facebook ครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับผมลาท่านผู้ชมไปก่อนนะพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ